สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เพจประตู Ira Stainless นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนงามวงวานนะคะ ประชานิเวศ 2 ค่ะ ด้านหลังไอรานี้เป็นประตูสแตนเลส 304 นะคะ ตัวด้านลายนะคะจะเป็นอลูมิเนียมลายไม้นะคะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมประตูเลื่อนเปิดกันดูนะคะ ประตูเปิดค่ะ ตัวนี้จะเป็นประตูขนาดกว้างอยู่ที่ 8 เมตรนะคะ ความสูงของเขาจะอยู่ที่ 2.3 เมตรค่ะ ประตูจะเป็นประตูบานเลื่อนเก็บข้างนะคะ เดี๋ยวรับชมดูค่ะ ตัวนี้สวยงามมากเลยค่ะ ประตูจะเป็นสแตนเลสผิว hairline นะคะ ส่วนตัวลายเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะคะ ลายไม้สวยงามมากเลยค่ะปิดค่ะ โอเค ประตูเริ่มปิดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เราสามารถตั้งรีโมทไฟฟ้าได้นะคะทำให้ง่ายและสะดวกในการใช้งานนะคะ ประตูสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ประตูมีขนาดกว้าง 8 เมตรนะคะ พื้นที่เก็บข้างก็จะประมาณ 8 เมตรค่ะ ล้อและรางเราจะใช้สแตนเลส 304 นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวรับชมคลิปต่อไปนะคะ วัสดุของประตูนะคะจะเป็นอลูมิเนียมลายไม้นะคะ อลูมิเนียมลายไม้ปัจจุบันนิยมเป็นอย่างมาก จุดเด่นของอลูมิเนียมลายไม้นั่นก็คือมีน้ำหนักเบา เบากว่าไม้จริงๆค่ะ คงทนแข็งแรงไม่บิดงอง่าย ที่สำคัญดูเหมือนไม้ธรรมชาติมากเลยค่ะ ด้วยกระบวนการทำสีพิเศษทำให้มีความทนทานต่อแสงแดด แถมยังมีให้เลือกหลากหลายนะคะ สีไม่ซีดนะคะ ไม่หลุดร่อน คงทนมากเลยค่ะ อายุการใช้งานยาวนานค่ะ ดีจริงๆเลยใช่ไหมคะ เพราะเราเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพค่ะ สแตนเลส 304 นะคะ จะเป็นสแตนเลสที่มีความคงทนมากเลยค่ะ เราเลือกใช้วัสดุดีๆให้ลูกค้านะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทัก inbox เข้ามาหาแอดมินได้เลยค่ะ เพจประตู Ira Stainless นะคะ หรือสามารถโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 092 ค่ะ 999 6099 นะคะ ไอราค่ะ ร้านไอราประตูสแตนเลสของเรานะคะ รับทำประตูสแตนเลส อลูมิเนียมลายไม้ เหล็กอิตาลี เหล็ก อัลลอยทุกชนิดนะคะ ช่องรั้วราวบันได ระเบียงกันตก โครงหลังคาโพลีกันสาดเมทัลชีทแผ่นดีไลท์นะคะ รับทำตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะคะ มีแบบให้คุณลูกค้าเลือกนะคะถึง 4,000 แบบนะคะ งานคุณภาพนะคะ ด้วยสแตนเลสแท้เกรด 304 นะคะ ทุกงานมั่นใจได้เลยว่างานไม่เป็นสนิมแน่นอน ช่างมีประสบการณ์ทำงานมากนะคะ กว่า 30 ปี รับประกันงานติดตั้งอยู่ที่ 1 ปีนะคะ มีทั้งแบบระบบไฟฟ้านะคะ ให้ลูกค้าเลือกค่ะ รีโมทระบบไฟฟ้านะคะ ของเรามีให้เลือก 2 ยี่ห้อนะคะ 1 BSM ค่ะ น้ำหนักของเราเริ่มต้นตั้งแต่ 1,000 กิโลนะคะ 2 แบรนด์ Abano ค่ะ น้ำหนักเริ่มต้นตั้งแต่ 2,000 กิโลนะคะ เราจะมีตัวกดรีโมทให้ลูกค้า 3 ตัวค่ะ พร้อมแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ ให้ลูกค้าได้ใช้และเปิดประตูได้สะดวกนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือค่ะ เซ็นเซอร์ของเรามีกันหนีบให้ 1 คู่นะคะ กุญแจปลดล็อก 2 ดอกค่ะ เดินสายไฟฟรีให้ 20 เมตรนะคะ แผงวงจรรับประกัน 1 ปี service ฟรี 1 ปีค่ะ มอเตอร์รับประกันเลยค่ะ 4 ปีค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ จะติดตั้งรีโมทนะคะ สามารถแจ้งน้องแอดมินได้เลยค่ะ ทางไอรานะคะ ฝากเพจไอราประตูสแตนเลสไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่รับชมมาถึงจนจบคลิปนะคะ ทางเรามีบริการหลากหลายนะคะ จะทำให้ลูกค้าทุกท่านประทับใจนะคะ มอเตอร์ของเรานะคะ มีตัวกดรีโมทผ่านแอปพลิเคชันมือถือทำให้เราไม่ต้องใช้รีโมทกดนะคะ สามารถใช้มือถือเป็นเครื่องในการเปิดปิดประตูได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ